สวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะ PPFC ทุกท่านเลยวันนี้พบกันนะคะกับพระบ้านพระเหมาราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมจ้ะปลายทางไม่พร้อมรับอย่าสั่งปิดนะคะเพราะว่าเราส่งจริงแน่นอน 1,000,000% นะคะแอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ 0954146440 0954146440 นะคะหรือ 0636049715 นะคะอ่ะมาเริ่มกันรายการแรกดีกว่านะคะแจ้งปิดเป็นหมายเลขนะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดจ้าเนี่ยค่ะเริ่มจากรายการที่1กันเลยนะคะเดี๋ยวมีแบบให้ดูแบบอันนี้ก่อนแสงมันแบบเยอะไปเมื่อกี้โอเคได้ละชินราชนะคะเข่าจมหลวงพ่อเงินนะคะวัดดอนยายหอมปี2496นะคะองค์นี้นะคะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะเก่าๆนะคะถ้าภาพไม่ชัดเจนแอดไลน์เลยนะคะเพราะว่าบางทีแสงอะไรยังไม่ค่อยได้หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งนะคะราคาโอนนะราคาโอนนะคะ 2,000 บาทปลายทาง 2,300 นะคะโอน 2,200 โอน 2,000 บาทปลายทาง 2,200 นะจ๊ะต่อมานะคะหมายเลขที่2หมายเลข2นะคะองค์นี้เหรียญรุ่น2นะคะปี18ค่ะหลวงปู่โตปลุกเสกค่ะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะรายการไหนที่ได้มาเดี่ยวๆเจ้าของรับประกันให้ก็รับประกันต่อให้เหมือนเดิมนะคะขอบ หมายเลข2นะคะ องค์นี้นะ วัดอมรินทาราม บางหว่านะคะ หมายเลข2ราคาโอน 1,500 จ้า โอน 1,500 นะคะ ปลายทางนะคะ 1,700 โอน 1,500 ไปทาง 1,700 ต่อเลยนะ หมายเลขที่3อย่าลืมนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขนะคะ ด้านหลัง หมายเลข3หมายเลข3นะคะ ราคาโอน650จ้ะ ปลายทางนะคะ700บาทค่ะ หมายเลข3ต่อมานะคะ หมายเลขที่4เมหามุมแบบ ยากมากนะคะ หมายเลข4นะคะ จอบเลขหลวงพ่อเงิน หมายเลขที่4ราคาโอนนะคะ650จอบเล็กนะคะ หลวงพ่อเงินนะ เนี่ย โอน650จ้าปลายทางนะคะ700บาทจ้า นะคะ ต่อมานะคะ หมายเลขที่5ค่ะ หมายเลข5นะคะ ราคาโอน 450 ปลายทางนะคะ 500 บาทนะคะ แจ้งทุกรอบเลยคือแจ้งราคาชัดเจนนะคะ แจ้งราคาชัดเจนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น แจ้งมากๆ <laughs> ย้ำมากๆว่าตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะ หมายเลข6นะคะ พระผงหลวงปู่ฟั่นนะคะ หายากนะคะ หลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะคะ เป็นพระผง พระผงนี้ไม่ค่อยเจอเนาะ ปกติมีก็เคยเจอแต่เหรียญ หมายเลข6จ้า พระผงหลวงปู่ฟั่นนะคะ ราคาโอน 450 ไปทาง 500 ต่อมาหมายเลขที่7นะ หมายเลข7เลี่ยมกันน้ำแล้ว หลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีอาจารโร คมมากเนี่ย เลี่ยมแบบเก่าๆเลยนะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ หมายเลข6 เอ้ย ขอไปหมายเลข7 <laughs> หมายเลข7นะคะ ราคาโอน 490 ปลายทางนะคะ 550 พอดีมือแบบว่า ทั้งเขียวทั้งส้มทั้งแดงมากเลย กำลังเพิ่งทำน้ำเสร็จนะคะ ทำน้ำจะไปโรงทาน ไปทำโรงทานพรุ่งนี้นะ จะไปบุญใหญ่นะคะ วัดพระอาจารย์ไก่ พระอาจารย์ชารัตขันติโกนะคะ ใครอยากร่วมทำโรงทานร่วมได้นะคะ เพราะว่ามีทำหลายอย่างเลยนะ ทั้งกับข้าวทั้งน้ำนะคะ หมายเลข8นะคะ เป็นพระนางกำแพงนะคะ เก่าๆเลยนะ ใครดูเป็นก็ดูเอาอีกทีเนาะนะคะ บางรายการก็มีข้อมูลให้นะคะ บางรายการก็ไม่มีข้อมูลให้ หมายเลข9จ้านะคะ หมายเลข8ขอไปหมายเลข8เบอร์มาก หมายเลข8นะโอน450นะคะ ไปทาง500บาทนะคะ ต่อมาหมายเลขที่9 ด้านหลัง หลวงพ่อปานนะคะ เก่าๆเลยอุดผงนะคะ หมายเลข9จากหลวงพ่อปานนะคะ เก่าๆเลยนะ องค์นี้นะคะ อุดผง แบบอีกทางหนึ่งอะแสงเยอะไปนะคะ มีเปิดประตูไว้ก็แสงออกเข้ามา ต่อมานะคะ หมายเลข10มีน้อยก็มาน้อยนะ เพราะว่า ช่วงนี้หาของยากมากนะคะ หาของไม่ได้เลย แบบ นะที่ให้ไปดูบางทีนะไปจังหวัดแบบไกลๆอย่างนี้บางทีก็แบบไม่มีอะไรเลย <laughs> เสียค่าน้ำมันไปบางทีก็ไม่ได้อะไรเลยมาจริงๆก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะเมย์ก็พยายามหาของอยู่ มีรอยจานด้วยนะคะ หมายเลข10นะคะ หมายเลข10เป็นหนุมานด้านหลังมีรอยจานนะคะ ราคาโอน390 บาทจากปลายทางนะคะ450ต่อมานะ หมายเลขที่11ค่ะ ฝากติดตามอีกช่องหนึ่งของเมย์ให้หน่อยนะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยก็ได้นะคะ ชื่อช่องว่าแบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยม ช่องนั้นจะเป็นแบบ พระแท้พระใหม่ที่กำลังมาใหม่และมาแรงนะคะ อย่างเช่นนะคะหลวงปู่ศิลานะคะ พระอาจารย์ไก่นะคะหลวงปู่คีบอาทินะคะ และมีอีกหลายเกจินะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์หน่อยนะคะ หมายเลข11นะคะ ราคาโอน390 บาทนะคะ ปลายทาง450ค่ะนะคะ หมดเพียงเท่านี้แหละนะคะ มีแค่11รายการนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัดสินใจดีๆก่อนปิดมั่นใจก่อนค่อยปิดนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ